MC เก้าร้อย สวัสดีครับ ในส่วนของคลิปวันนี้จะเป็นการสอนในส่วนของการใช้ Platform การเทรดเบื้องต้นบนเว็บไซต์ MC เก้าร้อย นะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ ให้เราไปที่เว็บไซต์ MC เก้าร้อย ก่อนครับ หลังจากนั้นกดไปที่ Open an Account หากลูกค้าท่านใดยังไม่เคยทำการลงทะเบียนนะครับ ให้เราทำการลงทะเบียนด้วย เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่มีบัญชีเทรดอยู่แล้ว ให้เข้าไปที่หัวข้อเข้าสู่ระบบ ลูกค้าสามารถกรอกได้ทั้งอีเมลและเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์จะมีทั้งหมด สิบ หลักรวมเลขศูนย์ด้วย หากลูกค้าท่านใดลืมรหัสผ่านนะครับ ให้สามารถทำการลืมคู่รหัสผ่านด้วยหัวข้อนี้ได้เลยครับ ลืมรหัสผ่านนะครับผม หลังจากใส่รหัสแล้วให้เข้าสู่ระบบครับ หน้าเทรดเบื้องต้นจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับผม สำหรับบัญชีทดลองนะครับ ค่าเบื้องต้นจะอยู่ที่ กดไปที่บัญชีทดลองก่อนนะครับ ค่าเบื้องต้นจะอยู่ที่เราจะมีเงิน หนึ่งพัน ยู เอส ดี นะครับ ให้เราทดลองเล่นได้เลยนะครับผม หากลูกค้าต้องการรีเซ็ต หลังจากเทรดไปแล้วบางส่วนครับ ให้กดไปที่รีเซ็ตบัญชีครับผม ในส่วนของบัญชีจริงนะครับ ก็ให้กดไปที่บัญชีทดลองเมื่อสักครู่ จะเป็นปุ่มสีส้มด้านบนนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าค่าต่างๆของบัญชีจริงก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของหัวข้อฝากถอนก็จะอยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เราจะมาทำการสอนในส่วนของการใช้บัญชี การใช้ Platform เบื้องต้นนะครับ ให้กดไปที่บัญชีทดลองก่อนครับ เริ่มแรกเลยนะครับหัวข้อตรงนี้ครับผมจะเป็นส่วนของคู่ที่เรากำลังทำการเทรดอยู่ตอนนี้ครับนี่จะเป็นกราฟราคาของคู่ดังกล่าวนะครับนี่จะเป็น Bitcoin ยู เอส ดี นะครับผม บี ที ซี ยู เอส ดี หากลูกค้าตรงนี้รายการโปรดแล้วไม่เจอคู่ที่ลูกค้าต้องการนะครับผมให้เรากดในส่วนของหัวข้อข้างๆนี้ได้เลยครับ เพื่อหาคู่ที่เราคู่ที่เราต้องการเทรดนะครับ อันนี้จะเป็นสกุลเงินดิจิตอลนะครับในส่วนของบัญชีทดลองนะครับ เบื้องต้นเลย ถ้าเป็นบัญชีทดลองเราจะเทรดได้แค่บางคู่เท่านั้น สังเกตได้ในส่วนของรูปไอคอนแม่กุญแจตรงนี้ครับ ถ้าเป็นคู่ที่มีแม่กุญแจตรงนี้ หมายความว่าเรายังเทรดไม่ได้นะครับผมครับในส่วนของคู่เงินดิจิตอลนะครับผมที่เทรดได้ในบัญชีทดลองก็จะมี Bitcoin Ethereum Litecoin นะครับผม คู่เงินสกุลเงินตราก็จะมี อี ยู อาร์ ยู เอส ดี แล้วก็ ยู เอส ดี เจ พี วาย เงินเยนนะครับผม ดัชนีจะมีของสหรัฐเท่านั้น จะมี NASDAQ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ Dow Jones นะครับผม ในส่วนของสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ จะมีในส่วนของ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี อันนี้จะเป็นทองไขว้กับเงิน ยู เอส ดี นะครับผม แล้วก็น้ำมันของสหรัฐครับ ยู เอส ดี Oil นะครับผม ครับ วันนี้เราจะมาเทรดในส่วนของลองดูที่ E U R U S D นะครับผม เงินยุโรปไขว้กับเงินสหรัฐ นะครับ หน้าตากราฟก็จะประมาณนี้ หากลูกค้าต้องการเปลี่ยนในส่วนของช่วงเวลานะครับผม ช่วงเวลาก็จะอยู่ด้านบนประมาณช่วงนี้ครับ พอเราเมาส์มาไว้ประมาณนี้นะครับผม จะเขียนว่า time ก่อน หนึ่ง M แปลว่านาทีครับ หนึ่ง นาที ห้า นาที สิบห้า นาที สามสิบ นาทีนะครับผม เห็นไหมกราฟก็จะเปลี่ยนไป ตามช่วงเวลาที่เรากด H แปลว่าชั่วโมงครับ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง D แปลว่าวันนะครับผม หนึ่ง วัน W week หนึ่ง อาทิตย์ แล้วก็ M N หนึ่ง เดือนนะครับผม ครับ เราจะสังเกตได้ถ้าเรากดไปที่ H หนึ่ง นะครับ H อ่า หนึ่ง ชั่วโมงหมายความว่าอะไร หมายความว่าแท่งเทียนแต่ละแท่งจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมงครับผม เปิด เปิดที่ราคาเท่าไหร่ ปิดที่ราคาเท่าไหร่ ราคาสูงสุด ราคาต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม เราสังเกตได้ก็จากตอนนี้นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มสิบสอง นาฬิกานะครับผม เราก็จะเห็นได้ว่า แท่งสี่ทุ่มยังไม่เสร็จดีครับผม มันก็เลย มันยังเลย ยังแสดงค่าไม่ครบนะครับผม แต่ถ้าเราดูแท่งสามทุ่มเนี่ยจบไปแล้วนะครับผม ก็จะมีในส่วนของราคาสูงสุด ราคาต่ำสุดนะครับผม สองทุ่ม ทุ่มหนึ่งนะครับผม แต่ละแท่งก็จะมีค่าตามช่วงเวลาที่เราเลือกไว้นะครับ ครับผม ในส่วนของราคานะครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นแค่เส้นเดียว มันจะเป็นราคาเฉลี่ยนะครับผม แต่ถ้าต้องการเห็นในส่วนของ เส้นราคา อ่า ask ด้วยนะครับผม อ่า ก็จะมีขึ้นมาสองตัว สีฟ้าจะเป็นราคา อ่า ราคา bid นะครับผม ส่วนสีเขียวจะเป็นราคา ask นะครับ เราจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่าเส้นใกล้เคียงกันมากเลย ห่างกันแค่ สาม จุด <laughs> คือ น้อยมาก น้อยมากๆจริงๆครับ spread เอ็ม ซี เก้าร้อย นี่มันน้อยมากจริงๆครับผม ครับ โอเค อ่า เส้น เส้น ask นะครับ เรากดมาที่เครื่องหมายฟันเฟืองตรงนี้ ใกล้ๆกับช่วง time frame ครับ ช่วงเวลานะครับผม เส้นเสนอราคา หากลูกค้าท่านใดที่รู้สึกว่า เออ ภาษาไทยทำให้เราไม่ค่อยเข้าใจว่า เออค่าต่างๆ มันหมายความว่าอะไรอย่างเงี้ย ผมอาจไม่อาจจะไม่ถนัดนะครับผม ปกติปกติเราจะใช้ภาษาอังกฤษ เราก็กดไปที่ฟันเฟืองด้านขวานี้ได้เลยครับ แล้วก็เลือกภาษา ครับ อาจจะเป็นภาษาอังกฤษ นะครับผม ก็อาจจะเป็นในส่วนของ ศัพท์ภาษาก็อาจจะ เป็นที่เป็นอะไรที่เราถนัดมากกว่าอย่างเงี้ย อย่าง balance equity net balance margin free margin อันนี้ free margin นะครับผม ครับ อ่า นี่นี่ ยอดเงินที่เราฝากหรือมีทั้งหมดที่สามารถลงทุนได้นะครับผม ยอด Equity ยอด Net ยอดกำไรขาดทุนณตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดออเดอร์ก็ยังไม่มีนะครับผม Margin Level ค่า Margin แล้วก็ยอดเงิน Free Margin ยอดเงินที่เรายังที่เราสามารถถอนหรือ เราสามารถลงทุนเพิ่มได้นะครับผม ครับ โดยหลักการแล้ว การเทรด Forex ครับผมจะมีในส่วนของ Sell กับ Buy นะครับผมซื้อหรือขาย นะครับอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับเป็นภาษาไทยก่อน ครับหลักการง่ายๆนะครับผมก็คือการเทรด Forex ก็คือถ้าเราคิดว่าราคามันจะขึ้นนะครับผม ให้เราทำการซื้อ ซื้อราคาตอนนี้ไว้นะครับผมแล้วไปขายแล้วไปปิดออเดอร์อีกทีตอนราคามันขึ้นสูงแต่เราคิดว่าราคาจะสวนทางนะครับผมอ่านี่น่าจะลงนะอะไรอย่างนี้เราก็ทำการซื้อในส่วนของหัวข้อขายครับผมแล้วก็ถ้าเกิดราคาลงมาอย่างนี้ เราก็จะได้กำไรพอเราปิดออเดอร์ครับผม อันนี้เดี๋ยวลองซื้อดูก่อนนะครับ โอเค ปริมาณหรือขนาดไม้ขนาดหลอตครับผมแล้วแล้วแต่เราจะเรียก เราสามารถกดเพิ่มจำนวนไม้ได้ หรือจำนวนหลอตได้ด้วยการเพิ่มทีละ ศูนย์จุดสอง กดหลายๆทีก็จะขึ้นทีละ ศูนย์จุดสอง กดนี้ก็เพิ่ม ศูนย์จุดสี่ แต่ถ้าเรารู้สึกว่า แบบนี้มันไม่ไม่ถนัดนะครับผมเราก็สามารถเลือก ลบทิ้งทั้งหมด แล้วก็ตั้งค่าเองได้เลยเราจะสังเกตได้นะครับว่าเราไม่สามารถเปิด หลอตหรือไม้ได้น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็คือขนาดขนาดน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี้ไม่สามารถเปิดได้ แล้วขนาดสูงสุดนะครับผมเราก็ไม่ ไม่สามารถเปิดเกินได้ สิบ บางคู่บางคู่ก็ ยี่สิบ มันจะขึ้นอยู่อันนี้อย่าง บี ที ซี ยู เอส ดี อะครับผม Bitcoin ยู เอส ดี ก็ จะไม่สามารถเปิดเกิน สิบ ไม้ได้ อันนี้เห็นไหมมันจะแจ้งเลย แต่เมื่อกี้เราพยายามจะเทรด อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ใช่ไหมครับ อ่านี่ถ้าเราซื้อเหมือนเดิมเนาะคิดว่าราคาจะขึ้นเนาะ เนี่ยถ้าเรากดไป ถ้าเราลบทั้งหมดเนี่ยอ่าเห็นไหมอย่างคู่นี้มันจะไม่ให้เราเปิดเกิน ยี่สิบ หลอตหรือ ยี่สิบ ไม้นะครับผม สมมุติกด ยี่สิบจุดศูนย์หนึ่ง อ่ามันไม่ให้แล้วนะครับผม โอเค ตอนนี้เรามาสังเกตนะครับว่าการเปิด ไม้ขนาดใหญ่เลยอย่างเงี้ยอย่าง ยี่สิบ สูงสุดเนี่ย เราจะต้องใช้เงิน margin เงินประกันในการเปิดออเดอร์อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เหรียญแต่ว่าบัญชีทดลองอะครับผม เราจะมีเงินอยู่แค่ หนึ่งพัน เหรียญ หนึ่งพัน เหรียญนะครับผมซึ่งก็หมายความว่าเราไม่สามารถเปิด ไม้ขนาดใหญ่ขนาดนั้นได้นะครับ เราจะลองทำดู ยู อาร์ ยู เอส ดี สองพัน เลยอ่า อ่าเปิดตำแหน่งไม่สำเร็จ อ่าเงินประกันหรือ margin ไม่เพียงพอนะครับผมเราจะเห็นอย่างนี้ อ่าทีนี้เราเปิด ยี่สิบอ่ายี่สิบ หลอตไม่ได้ เราลองถ้าเราลดออกไปเหลือแค่สองหลอต นะผมก็จะเหลือสองร้อยซึ่งก็หมายความว่าเราเปิดได้นะครับมาก็กดซื้อ โอเค โอเคครับ ตรวจสอบตำแหน่งนะครับพอเราเปิดออเดอร์แล้วออเดอร์เราจะมาอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผม อืมนี่คู่ที่เราเปิด เป็นออเดอร์ซื้อหรือขาย จำนวนเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ กำไรปัจจุบันเลยนี่ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงตาม ราคา กระแสราคาโลกครับผมประมาณนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่า ค่า margin เมื่อกี้สองร้อยใช่ไหมครับ อืมเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า margin เราใช้ไปสองร้อยเมื่อสักครู่กำไรที่ใช้แล้ว นะครับมันจะใช้คำประมาณนี้ ครับผม แล้วเกิดว่าเออเรากดผิด หรือเทรดแล้วรู้สึกว่าขาดทุนนะครับอย่างอย่างอย่างณตอนนี้เรารู้สึกว่าสมมตินะครับปิดออเดอร์ไป อ่า เทรดต่อไปเนี่ยถ้าเราปิดออเดอร์ไปแล้วเนี่ยเราเห็นได้เลยว่าเออเรา อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เมื่อกี้ครับผมเราเราขาดทุนไปสิบแปดเหรียญอ่าเห็นแล้วว่าค่าเงินในบัญชีเราลดลงไปนะครับผมเรารู้สึกว่าเราอยากจะรีเซ็ตอ่าเริ่มใหม่ไม่เอาแล้ว เรากดรีเซ็ตมันก็จะกลับมา หนึ่งพัน เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้จะเป็นในส่วนของเบื้องต้นเบื้องต้นนะครับผมว่าการใช้ Platform เป็นยังไงครับถ้าเกิดว่าเรามีออเดอร์อยู่ก็จะเป็นแถบนี้ตำแหน่ง แล้วก็ถ้าเราปิดไปแล้วเราก็จะมาดูได้ปิดวันไหนปิดวันนี้ วันนี้แล้วเราปิดวันนี้ ปิดภายในอาทิตย์นี้ เดือนนี้อะไรอย่างนี้ครับผมเมื่อกี้เราเพิ่งปิดออเดอร์ไป ตัวหนึ่งนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไมถึงมีสองตัว <laughs> ครับผม ในส่วนของคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับผม MC900 สวัสดีครับ